ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดังคุงพร้อมแล้วไปเบิ่งกันเลยวู้
Can't you tag me?
อะไรเนี่ย สวัสดีครับ อยู่ผมนะคุณนะครับนี่อยู่เกมผีชื่อว่า ikai ikai นะครับ ikai นะครับผม ikai ดอกเด็กเหี้ย มา
See if you can tag me.
ถ้าคุณเห็นฉันก็ติดแท็กฉันสิ เฮ้ย
Here, here!
เหี้ยอะไรเหี้ยนี่ไงเจอแล้วไอ้เด็กเหี้ยไอ้เด็กเหี้ยไปไหนเออโอ้ยแม่งผลักกูล้มหลายรอบแล้วนะไอ้สัส นะ
Can you tag me?
โอ้ไอ้ล่วงอีกแล้วกูโดนอีกแล้วไอ้เด็ก
See if you can tag me.
ไปมึงโดนแน่มึงโดนแน่เออล่วงไอ้เด็กเหี้ย
I'm here.
โอ้ยไอ้เด็กไอ้เด็กไหนไหนไหนไอ้เด็กที่อยู่นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไงเอ้ยโอ้ยเกือบแล้วนิดเดียวเมื่อกี้ เด็กใส่ชุดนินจานะครับ
See if you can tag me.
เจอแล้วเอ้ยทำไมกูแท็กไม่ได้วะมันยากจัด
Can't you tag me?
ไม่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 อันนี้เจอแล้ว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  เอาวะเอาวะเออ เอาไงดีอะวิ่งใส่แม่งเลยไหม
Here, here!
ขวาขวาขวายังไง มาไอ้เด็กเหี้ยเจอ แล้ว
That's not fair! I'm sure you've seen me through that blindfold.
Naoko, I must leave.
ฉันต้องออกไปจากที่นี่แล้ว เลย นะ
It's been so long since I saw you last time.
มันนานมากแล้วที่ฉันเห็นคุณมาครั้งสุดท้าย อะไรวะ
Well, I had better pick up the dirty laundry and go to the river before it gets dark. First,
ไปครับ โอ้ห้องนี้มีอะไรด้วย
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Where's the tenth plate?
อะไรนับจานทำไม เฮ้ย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 อย่ารู้ เอาจึ๊บปึ๊บเปิดประตูมาแล้วนะฮะ อันนี้คืออะไรอะ ขึ้นมาได้ อาบน้ำเหรอ มีเทียนตรงนี้นะฮะหนึ่งอัน อือฮึ ว้ามีห้องนี้ด้วยห้องเยอะห้องเยอะมาก เฮ้ยอะไรวะ ปุ๊บโอ้ยเหี้ยนะครับ อันน่ะ อันนี้คืออะไรอะจานเหรออะไรอะถ้วย ถ้วยเทียนอะไรสักอย่างนะฮะไม่มีอะไรทั้งมันปิด เฮ้ยอะไรเนี่ย ไปต่อไปต่อห้องต่อไป เฮ้ยห้องนี้น่ากลัวเว้ย มีอะไรด้วยเนี่ยเครื่องจักรทอผ้าเหรอ เออ เฮ้ยอะไรเนี่ย ห้องนี้เปิดได้เปิดได้ เฮ้ยนี่อะไรวะ เฮ้ยเสียงอะไรอะ นกกู้
It's getting late. I shall bring the laundry to the river.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรเนี่ยเอ้ยแม่ไอ้เหี้ยตัวอะไรอะ ไปแม่น้ำได้แล้วใช่ไหมเราได้มาแล้ว เฮ้ย เสียงอะไรวะเมื่อกี้ มาจากตรงเนี้ย ไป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  ไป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 แม่น้ำเลยไปแม่น้ำ นี่ไป เฮ้ยทะลุได้ด้วย
The clothes won't get clean in stagnant water. I shall head to the river.
ฉันไม่อยากชุดเปียกฉันต้องข้ามป้อมไปเสร็จ ไปตรงนี้สุดท้ายก็ต้องมาที่เดิมนะฮะ อืมไปไปที่แม่น้ำก่อนที่จะมืด ตอนนี้สว่างอยู่นะ เฮ้ยเดินมาได้แล้วเว้ยเดินมาได้แล้วเว้ย อันน่ะเดินมาได้แล้วนะ นี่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 อะไรอะเปิดออก เปิดอ้าวเปิดไม่ออกเอียงวะ เฮ้ย ผลัก ออก เออ ไอ้เหี้ยกูต้องเดินไปทางไหนนะ ไป puzzle เนี่ยไอ้เหี้ย puzzle จริงด้วย เฮลโล puzzle อันนี้เป็นอันไหนดี เฮ้ยกูได้แล้วเว้ยกูได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ยไอ้สัส เย้ดูเปิดแล้ว ต้องแบบนี้น้องชายโอ้ยเหี้ยเสียงอะไรเอาเชี่ย ปิดแล้วว่ะปิดตายด้วยเว้ย อันนอ ไปครับ เป็นเกมผีญี่ปุ่นนะฮะ มันก็จะออกเทน ญี่ปุ่น ก็เป็นปูป่าภูเขา โอเค
Leave the stone on your right.
ออกจากหินด้านขวาคุณเน่
See no evil.
ไม่มีปีศาจ มาวะ ยังไม่เจออะไรนะฮะตอนนี้
Head right with the rock on the left and the well on the right.
ไปซ้ายดีกว่า มีกาด้วย โอ้ยเย็ดไอ้สัตว์เว้ย
Trust no one.
เชื่อใครไม่ได้เลย โอ้ป้ายมันชี้มั่วไปหมดว่าเราจะไปทางไหน แล้วกูควรเชื่อป้ายไหนดีเนี่ย ซ้ายหรือขวา กูว่าซ้าย ซ้าย กูซ้ายไว้ก่อน เฮ้ย ไอ้ที่นี่หลงแน่นอน ไปนี้ ไอ้ที่นี่ตันทางตัน นี่ก็ตัน ไอ้วนกลับไปที่เดิม อืม นี่ฉันเจอ
Something is going on here.
มีอะไรเกิดขึ้นที่นี่เนี่ย ฉันต้อง ต้อง โอ้เลือด โอ้ต้นไม้นึกว่าขาคนนี้ เอาไงดีอะ ฉันต้องเสือก ไม่เสือกไม่ใช่ดังคุงแล้วจังหวะนี้ เฮ้ย มีมีดด้วย เฮ้ยนะ อ้าว ไปจับมีดเขาไง เป็นไงล่ะ โดนเขาให้ อุ้ย เลือด
Whichever was the creature lurking in the surroundings, it was looking for me. Sacred blood has been spilled to open the doorway of the underworld. Hence hundreds of demons can come until someone puts an end to the mayhem. Although I don't want to, it is just me. I am alone. The onus is on me to head back to the shrine and protect it. I shall take on the struggle.
ประมาณว่ากลัวผีอ่ะ กลัวปีศาจอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเลือดอยู่ที่ไอ้ผ้าผ้านี่ แล้วมันอยู่คนเดียวด้วย มันต้องหาทางกลับไปที่แสงสว่าง ตอนนี้มันมืดแล้ว มันอาจจะโดนปีศาจแดกได้นะฮะ แล้วกูจะกลับทางไหน โอ้โห โอ้โห เสียงมาแล้วจ้ะ เสียงเริ่มมาแล้วจ้ะ ก็คงจะต้องกลับไปทางเดิมนะฮะ ไอ้ย่า มีเสียงปีศาจ เหมือนจะเป็นยักษ์นะฮะ ไอ้ย่า เหมือนจะเป็นยักษ์นะฮะ มันขอกลับไปทาง เฮ้ย ไอ้เหี้ย เว้ย เว้ย ตัวไอ้เหี้ยโดนลงมาเนี่ย โอ้โห ปะโต อุ้ย เหี้ยใจวาบจะหายแวบเลย เหี้ย ไอ้เหี้ยตัวอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยกลับทางไหนอะ อ๋อ ทางนี้ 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 ใช่ไหม เรามาทางประตูนี้ เราก็ต้องกลับทางประตูนี้ ไปครับ ถูกทางปะเนี่ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งหล่นลงมาทำไมวะเนี่ย ไอ้เหี้ยน่ากลัว ไอ้เหี้ยมันจัมป์สแกร์ อ้าวยังน่ากลัว ไอ้เหี้ยมาจริงไอ้เหี้ยตัวขาวเฮ้ยขนลุกเลย ขนลุกเลย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งโดดโผล่ลงมา ไอ้เหี้ยอีกตัวนึงแน่นอน กูแม่งโผล่มาหน้าประตูนะแน่ๆ เตรียมใจไว้นะครับท่านผู้ชม มันมาแน่ ฮึบ อ้าว ไม่มาวะ เฮ้ย อะไรอะไรอะไรอะ
This amulet has been broken. All gods have gone, giving way to monsters, ghosts, and spirits.
ต้องหาทางหนีออกไปจากวิญญาณปีศาจพวกนี้นะฮะ ไอ้ย่า มีไฟอะไรด้วย มีคนมาย่างไก่แถวนี้เหรอ อุ้ยเอาไงดีอะ แล้ว เอ้ย ไปไม่ได้ดิไฟเดี๋ยวให้กูเดินผ่านไปเลยแปดเมตรผ่านกองไฟแปดเมตรไปเลยเอาป่ะ อ๋อต้องไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดใช่ไหม นี่ไฟมันค่อยๆดับนี่ไงไปเลย อ่ะจ้ะ เฮ้ยดับแล้วดับแล้วไปเลย ดับอีดับอี เฮ้ยนี่นี่ที่ดับแล้วดับแล้วเอาแล้วกูอยู่ตรงกลางเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่ไง ว้า พอเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับเดี๋ยวเรากด ติดตามรอไว้เลยเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเพราะผ่านเล่นไปสิบห้านาทีแล้วโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมตรงนี้ครับ บ๊ายบาย จากนี้ยังรู้แล้วก็จะไม่จะไม่นะว่าไปใช้ไหมรู้ชุ่มละ